สวัสดีครับเพื่อนๆกลับพบกับอาร์มนะครับในรายการใครๆก็เข้าครัวครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเทศกาลหน้าร้อนนะครับผลไม้ที่ออกในช่วงหน้าร้อนนี้นะครับนั่นต้องยกให้กับตัวมะม่วงเลยดีกว่านะครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยเป็นเมืองร้อนผลไม้หน้าร้อนก็อย่างมะม่วงเนี่ยก็เต็มกันไปหมดเลยนะครับในช่วงหน้าร้อนแบบนี้อาร์มก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะเอามะม่วงมาทำเมนูอะไรดีนึกออกขึ้นมาได้นะครับว่ามีเมนูมะม่วงอยู่หนึ่งตัวครับที่แบบน่าทานมากๆนะครับทานแบบแช่เย็นๆแล้วมาทานเนี่ยอร่อยสดชื่นแน่นอนเลยแถมยังมีรสชาติแบบหวานอมเปรี้ยวจากตัวมะม่วงสุกด้วยนะครับนั่นก็คือเมนูทาร์ตมะม่วงนั่นเองครับทาร์ตมันพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของเมนู Mango Tart นะครับหรือทาร์ตมะม่วงมีด้วยกันอยู่สองส่วนเดี๋ยวเรามาดูที่ส่วนแรกก่อนนะครับส่วนแรกจะเป็นตัวแป้งทาร์ตนะครับก็มีแป้งเค้กครับ เนยสดรสจืดละลาย น้ำตาลไอซิ่ง น้ำเปล่า เกลือป่น และไข่แดงครับเดี๋ยวเราไปดูที่ส่วนของตัวคัสตาร์ดกับมะม่วงกันหลอด ส่วนที่สองนะครับจะเป็นส่วนของครีมคัสตาร์ดนะครับก็จะมีนมสดรสจืดครับ กลิ่นวานิลา ไข่แดง น้ำตาลทราย แป้งเค้ก เนยสดรสจืด กาเช่ปีคอตอันนี้ใช้สำหรับทาตัวหน้าขนมนะครับและอย่างสุดท้ายพระเอกของเรานั่นก็คือมะม่วงสุกนั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลย เรามาเริ่มทำเมนู Mango Tart กันเลยดีกว่านะครับขั้นตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำตัวแป้งทาร์ตก่อนนะครับซึ่งขั้นตอนนี้นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยวอร์มเตาอบรอเลยนะครับโอเค จากนั้นนะครับอาร์มก็จะนำแป้งนะครับใส่ลงไป กับที่ร่อนแป้งนะครับเดี๋ยวเราร่อนแป้งกับ ตัวเกลือนะครับ แล้วก็ อันนี้ น้ำตาลไอซิ่งนะครับ ถ้าเพื่อนนะครับจะทำทาร์ตที่มันมี รสชาติหวานหรือว่าทำเป็นอารมณ์ประมาณของหวานเนี่ยให้เพื่อนเนี่ยเติม พวกน้ำตาลไอซิ่งลงไปนิดนึงนะครับก็จะช่วยทำให้ตัวแป้งเนี่ย มีรสชาติออกหวานๆนิดนึงนะครับก็กำลังดีเลยแต่ถ้าเป็นแป้งแบบว่าไส้เค็มอะไรอย่างเงี้ยเป็นของคาวก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสูตรของเพื่อนๆด้วยอีกทีนึงเนาะ โอเคอาร์มก็จะร่อนแป้งนะครับเตรียมไว้ก่อนแบบนี้ กดกดลงไป น้ำตาลไอซิ่งมันอาจจะเป็นก้อนนะครับ ถ้าเราเก็บแบบว่าปิดฝาไม่สนิทหรือ ที่มันนานๆหน่อยมันโดนอากาศมันอาจจะจับตัวเป็นก้อนได้เนาะ โอเคประมาณนี้น่าจะได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำหลุมตรงกลางนะครับ คนนิดนึงก่อน แล้วก็ทำหลุมตรงกลางของตัวแป้งนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่ตัวไข่แดงลงไป แอบติดถ้วยนิดนึง อ่าต่อไปนะครับก็ใส่น้ำเปล่าครับลงไปก่อน เราใช้ช้อนนะครับคน ไข่กับน้ำ โอเคประมาณนี้ แล้วเราก็ ค่อยๆเทเนยใส่ลงไปนะครับ พร้อมกับคนแป้งลงไปด้วย อ่า ทำแบบนี้นะครับ ตัวของเหลวก็จะค่อยๆจับกับตัวแป้งนะฮะ นี่เรื่อยๆเลย แล้วเราก็จะใช้พายนะครับคน ตอนนี้ตัวแป้งเนี่ยมันก็จะค่อยๆจับกับตัวของเหลวนะฮะ ของแห้งกับของเหลวก็จะ เริ่มเข้ากัน พอเริ่มแป้งเนี่ยมันเริ่มเป็นก้อนแบบว่าใช้พายเริ่มคนไม่ถนัดแล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้มือขยำนะครับ นวดนวดนวดให้มัน เป็นก้อนเดียวกันแล้วก็ แป้งพวกเนี้ยก็ไม่เป็นผงนะฮะ เริ่มคนยากแล้ว พอเริ่มคนเริ่มยากเราก็จะใช้มือนะฮะ เดี๋ยวอาร์มจะนวดต่อนะครับจากนั้นแล้วก็อาร์มเนี่ยจะเอาตัวแป้งนะครับไปพักไว้ในตู้เย็นนะฮะซึ่ง จังหวะที่เราพักไว้ในตู้เย็นเนี่ยเราจะพักประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับเพื่อให้ตัวเนยครับมันเริ่ม เย็นตัวนิดนึงเวลาเรามารีดหรือว่ามาคลึงให้เป็นแผ่นอะไรเงี้ยก่อนที่จะไปกุใส่ลงในพิมพ์เนี่ยมันจะได้ทำง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเราไม่ไปพักกดทีเดียวอย่างเงี้ยเวลารีดปุ๊บเนยมันมันเป็นเขาเรียกอะไรอะมันอุณหภูมิห้องไปแล้วใช่ไหมฮะเพราะว่ามันเป็นเนยละลายเงี้ยเราจะรีดปุ๊บแล้วเราไปกดเงี้ยตัวแผ่นแป้งมันจะหักนะครับมันจะแตกมันจะเป็นแบบ หลุดออกเป็นชิ้นๆเงี้ยครับจะทำให้เรา กุลงพิมพ์ยากแต่ถามว่าทำได้ไหมก็พอทำได้นะครับแต่อาจจะแบบ ยากนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับโอเค อ่ะพอได้อย่างนี้แล้วอาร์มก็จะ พยายามกดลงมาแบบนี้ ให้หนาขึ้นมาประมาณสักสองเซนนะครับ แล้วก็ ห่อพลาสติกแรปนะครับแล้วก็เอาไปเข้าตู้เย็น นี่ อย่างนี้นะครับห่อพลาสติกแรปนิดนึงป้องกันไม่ให้ตัวแป้งแห้งหรือเพื่อนๆจะไม่ใส่ตัวพลาสติกแรปก็อาจจะใส่ในภาชนะเราแล้วก็หาอะไรคลุมนิดนึงนะครับแล้วก็เข้าตัวตู้เย็น ยี่สิบ นาทีจากนั้นเดี๋ยวเรามารีดตัวแป้งกันต่อครับ ตอนนี้นะครับตัวแป้งของอาร์มก็ได้ที่แล้วนะครับเพิ่งออกจากตู้เย็นเลยซึ่งวันนี้นะครับเราจะรีดแป้งเนี่ยบนตัวแผ่นพลาสติกแรปแบบนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาแผ่นที่คลุมเนี่ยที่ห่อนะครับคลุมด้านบนอีกทีเนาะจะได้เป็นตัวช่วยในการรีดแป้งเพื่อไม่ให้ตัวแป้งเนี่ยครับไปติดตัว rolling pin ของเรานะครับ โอเคงั้นก็แกะแป้งออกมาเลย เขาจะแบบ แข็งๆด้านนอกนะครับตรงกลางก็ยังจะแบบพอรีดได้อยู่นะครับ เราก็จะใช้วิธีการ เอาแบบนี้แล้วกัน นะครับ คลุมไปเลย ดึงพลาสติกแรปตึงๆหน่อย จากนั้นนะครับเราก็จะใช้ rolling pin นะครับรีดตัวแป้งนะครับ ให้บางลงมานะฮะ เวลารีดก็คือจะรีดจากตรงกลางออกมาข้างๆนะ ทุกด้านนะครับแรกๆอาจจะมีแตกบ้างเดี๋ยวเราก็แบบ ปะติดนิดนึงนะฮะ โอเคตอนนี้นะครับแป้งของอาร์มก็ ความหนาบางเนี่ยพอจะเท่ากันทุกด้านแล้วนะครับ อ่าจริงๆแล้วความหนาเนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบนะท่านเพื่อนเนี่ยอยากได้แป้งที่มันหนาหน่อยก็ไม่จำเป็นต้องให้รีดบางจนเกินไปนะครับซึ่งวันนี้แป้งสูตรนี้นะครับก็จะใช้กับพิมพ์ไซส์นี้นะครับประมาณ กี่นิ้วอ่ะอามจำไม่ได้ว่าพิมพ์กี่นิ้วนะประมาณ ฝ่ามือแบบกลางๆประมาณนี้นะครับกะเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะซึ่งวันนี้จะเป็นพิมพ์ที่แบบว่าถอดก้นได้แบบนี้นะครับและอาร์มป้องกันไม่ให้ตัว แผ่นตัวแป้งแป้งทาร์ตเนี่ยติดกับก้นพิมพ์จนเกินไปเพราะเดี๋ยวเราจะต้องกดนะฮะเพื่อทำให้ตัว พิมพ์เนี่ยกลายเป็นทรงคล้ายๆกับพิมพ์อันนี้เลยนะฮะอาร์มก็เลยจะเอากระดาษไขตัดเป็นวงกลมนะครับรองไว้นิดนึงเพื่อที่จะได้เอาออกง่ายๆนั่นเองนะครับ ตอนนี้แป้งของเราก็น่าจะกุได้พอดีแล้วนะครับขนาด โอเคเลยนะฮะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะ นำตัวพลาสติกแรปนะครับ แผ่นบนดึงออก ออกไปเลยนะฮะแล้วเราก็จะนำตัว พิมพ์ของเรานะครับขึ้นมาโดยการใช้ มือนะครับช่วยพยุง ปั๊บลงไป ขั้นตอนนี้ก็ใช้มือนะครับช่วย ประคับประคอง อ่า ดันให้แป้งเนี่ยเข้าพอดีกับตัว มุมของพิมพ์นะครับ นี่แบบนี้นะครับจะง่ายมากเลยแป้งของเราจะไม่ไม่แตกนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้ rolling pin นะครับ กดตัวแป้ง ออก แบบนี้นะครับทุกด้าน จากนั้นเราก็ เก็บแป้งออก นี่ ตัวแป้งนี้นะครับก็จะเอาไว้ทำไซส์เล็กก็ได้นะครับหรือว่าจะเก็บเอาไว้ทำรอบหน้าก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราก็จะใช้มือนะครับ ดัน ให้แป้งเนี่ยติดกับตรงก้นพิมพ์นะครับ ให้พอดีแบบนี้เลย อ่า พอทั่วแบบนี้แล้วนะครับใช้มือกดกดกดหน่อย นอกจากนั้นนะครับเราก็จะใช้ส้อม ในการกดตรง ก้นพิมพ์นะครับเพื่อให้ตัวแป้งเนี่ยมันไม่หดตัวมากจนเกินไปและอีกอย่างก็จะช่วยทำให้ความร้อนกระจายทั่วถึงด้วยนะครับแล้วก็ส้อมกดกด ลงไปแบบนี้นะครับ อ่า ให้ทั่วๆเลยเห็นไหมครับง่ายมากๆเลยนะครับ ไม่ยุ่งยาก อย่างที่คิด นี่ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็จะใช้ ตัวกระดาษไขอีกหนึ่งแผ่นนะครับรองด้านบนนะฮะ วิธีนี้จะเป็นการ ทิ้งน้ำหนักตัวนะครับตัวของวัตถุที่เราเนี่ยกดเพื่อไม่ให้แผ่นแป้งของเราเนี่ยเกิดการพองขึ้นมานะครับ และอย่างตรงข้างล่างเนี่ยก็จะกลายเป็นแบบว่าก้นพิมพ์ที่สวยงามเนาะ โอเคหาอะไรที่หนักๆนะครับอย่างเช่นพวก ข้าวข้าวสารนะครับข้าวสารดิบนะฮะแล้วก็ตัวพวกถั่วต่างๆนะถั่วเขียวถั่วดำถั่วเหลืองอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับใส่ลงไปโอเคพอกูแบบนี้แล้วก็ เทข้าวนะครับใส่ลงไป กระจายให้ทั่ว ประมาณนี้ก็น่าจะ ใช้ได้แล้วนะครับจากนั้นก็นำตัวแป้งทาร์ตนะครับเข้าอบที่ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเซลเซียสนะครับประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะดึงไอตัวข้าวนี้ออกมาแล้วก็มาทาไข่แล้วก็อบต่อนะครับก็ถ้าอยากให้แป้งตรงกลางเนี่ยมันกรอบๆนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนเนี่ยทาไข่แล้วก็เข้าไปอบอีกประมาณสักห้านาทีก็ได้นะครับแป้งตรงกลางก็จะทำให้เออจะทำให้แป้งตรงกลางเนี่ยสุกแล้วก็กรอบมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวอาร์มขอไปจัดการกับตัวแป้งก่อนนะครับจากนั้นเดี๋ยวเราไปทำไส้ตัวครีมคัสตาร์ดกันต่อเลยครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำตัวครีมคัสตาร์ดนะครับซึ่งตอนนี้ตัวแป้งทาร์ตของเราเนี่ยก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพักให้เย็นก่อนเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ตัว ครีมคัสตาร์ดนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำนมนะครับไปต้มก่อน อ่านะครับจากนั้นก็เปิดไฟครับ ต้มไฟอ่อนๆนะครับพอให้เขาเริ่มเดือดเป็นฟองปุดๆเล็กๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราต้มนมพักไว้ก่อนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ตัวไข่แล้วก็น้ำตาลนะครับเดี๋ยวอาร์มจะใส่ไข่แดงนะครับลงไป อ้าวตายแล้วติด ปาดลงมาครับ สำหรับไข่แดงนะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยแยกทิ้งไว้เนี่ยแนะนำว่าหาอะไรคุมไว้นิดนึงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไข่แดงตรงข้างหน้ามันจะแห้งเนาะต่อไปก็ใส่น้ำตาลนะครับ หมดเลย นะฮะ เราจะคนตัวน้ำตาลนะครับกับไข่แดงเนี่ยให้เข้ากันครับ ตีพอให้น้ำตาลเนี่ยละลาย ให้ไข่แดงเนี่ยกลายเป็นสีแบบเหลืองอ่อนๆนิดนึงนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่แป้งลงไปครับ อ่า แล้วก็คน เบาๆนะฮะ เดี๋ยวแป้งจะกระเด็น ฟุ้งกระจายไปหมด เราก็จะเอานมร้อนๆนะครับ เทลงไปนะฮะ ทีละน้อยๆครับ แล้วก็รีบคน ทีแรกใส่ลงไปก่อนนิดนึงก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเราจะคนยากนะครับ ค่อยๆปรับสภาพให้กลายเป็นของเหลว แล้วก็รอบสุดท้ายเทหมดเลยนะครับ โอ้มีฟิล์มขาวๆติดมาด้วย ไม่เป็นไร โอเคพอคนทุกอย่างนะครับ ให้เข้ากันแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาส่วนผสมนะครับเทกลับลงไปในหม้อครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จะยกใส่เลยนะครับ เทกลับลงไปตอนนี้อาร์มยังไม่ได้เปิดไฟนะ ใส่ลงไปก่อน จากนั้นก็เปิดไฟใช้ไฟอ่อนๆเลยนะครับ เอาแบบว่าอ่อนสุดๆเลยเหมือนที่แบบว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถ จะอ่อนได้นะครับจากนั้นเราก็จะใช้ตะกร้อนะครับคนไปเรื่อยๆจนกระทั่งตัวครีมคัสตาร์ดของเราเนี่ยครับกลายเป็นแบบว่าเนื้อข้นๆนะครับที่แบบว่าสามารถอยู่ตัวได้แป้งสุกนะครับแล้วก็ไข่แดงก็สุกด้วยนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวอาร์มจะคนต่อไปเรื่อยนะครับจนกระทั่งตัวครีมคัสตาร์ดเนี่ยข้นได้ที่งั้นเดี๋ยวเรามาใส่เนยแล้วก็ตัวกลิ่นวานิลากันต่อเลยครับ ตอนนี้นะครับครีมคัสตาร์ดก็ข้นได้ที่แบบนี้แล้วนะครับเราจะมาเพิ่มความหอมให้กับตัวครีมคัสตาร์ดด้วยกลิ่นวานิลานะครับ ใส่ไป สัก นิดนึง ก็พอแล้ว ก็คนนะครับ ให้เข้ากัน สีอาจจะตุ่นๆขึ้นมานิดนึงนะฮะ แล้วเราก็จะเพิ่มความมันวาวให้กับตัวครีมคัสตาร์ดด้วยเนยนะครับ อันนี้เป็นเนย ไม่รู้อุณหภูมิห้องหรือยังนะ จริงๆก็เพิ่งออกจากตู้เย็นมานะครับ อ่า แล้วก็คน ให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ ตัวเนยก็จะทำให้ครีมคัสตาร์ดของเราเนี่ยหอมมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาครีมคัสตาร์ดที่เราได้นะครับ พักให้เย็นโดยการเอาพักบนตัวถาดนะครับ แล้วก็เอาพลาสติกแรปคลุม โอเค งั้นเดี๋ยวอาร์มขอไปหยิบถาดแล้วก็พลาสติกแรปก่อนครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาจัดการกันครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาหั่นตัวมะม่วงสุกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้แป้งของอาร์มก็เย็นตัวแล้ว แล้วก็ไส้ตัวครีมคัสตาร์ดก็พร้อมที่จะบีบลงไปในตัวทาร์ตแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเตรียมตัว มะม่วงนะครับ เริ่มจากปอกเปลือกก่อนนะครับ นี่ วันนี้มีดใหญ่หนึ่งพร้อมหั่นเลยนะฮะ เดี๋ยว มะม่วงของอาร์มวันนี้จะไม่ได้สุกงอมมากนะครับ จะยังมี เขาเรียกว่ายังแน่นเนื้ออยู่นะครับ ไม่ได้สุกงอมเหมือน มะม่วงที่เขาไว้ทานคู่กับตัว อะไรนะข้าวเหนียวมูนนะครับ โอเค เดี๋ยวอาร์มทำให้ดูครึ่งหนึ่งก่อนละกันนะฮะ เราจะหั่นมะม่วงนะครับ ให้เป็นชิ้นบางๆนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะเรียงมะม่วงให้กลายเป็นรูปดอกกุหลาบนะครับ สวยๆ โอเค ครึ่งหนึ่งละ เราก็จะใช้มีดนะครับ เฉือนไป แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้เป็นเส้นยาวๆหน่อยให้เพื่อนๆอ่ะหั่นตามยาว แต่วันนี้อาร์มอยากให้ ไม่ยาวมากจนเกินไป อาร์มจะหั่นแบบว่าเฉียงๆหน่อยนะครับ ก็คือเราจะสไลด์อย่างนี้บางๆแบบนี้ อาจจะถ้าถ้าเพื่อนๆเนี่ยใช้มะม่วงที่สุกงอมนะครับ อาจจะไม่ต้องบางมาก เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจังหวะที่เราเอามาเรียงกันเนี่ยมะม่วงเขาจะเละนะครับ แต่ถ้า ประมาณอาร์มนี่ก็บางประมาณสัก เท่าไหร่ดีอะอาร์มก็กะไม่ถูกอะประมาณสักครึ่งของครึ่ง เซนอีกทีอะนะฮะ ประมาณนี้นี่ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอาร์มก็จะพักไว้ในตัวถาดก่อน นะฮะ ครับ โอเคงั้นเดี๋ยวอาร์มขอเตรียมมะม่วงให้เสร็จก่อนจากนั้นเดี๋ยวเรามาบีบครีมแล้วก็เรียงมะม่วงกันครับ เอาละครับตอนนี้นะฮะตัวมะม่วงของเราก็พร้อมที่จะมาเรียงบนตัวทาร์ตของเราแล้วนะครับทาร์ตของเราก็เย็นได้ที่อังก็จะบีบตัวครีมคัสตาร์ดลงไปก่อนเลย จังหวะบีบให้บีบตรงข้างๆนะครับเข้ามาหาตรงกลาง วนไปเรื่อยๆเลยครับ ความหนาก็ขึ้นอยู่กับ เพื่อนๆชอบได้เลยนะฮะ ซึ่งสูตรนี้นะครับอาร์มก็จะพอดีกับ พิมพ์ไซส์นี้นะฮะตัวครีมคัสตาร์ด เติมตรงนี้หน่อย ตรงไหนมันน้อยก็เพิ่มไปครับ เอาให้หมดเลยแล้วกันนะฮะ โอเค จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะ นำมะม่วงนะครับเรียงลงไป วิธีการเรียงนะฮะเราจะเรียง จากข้างๆนะครับ เข้ามาตรงกลาง ก็คือเรียงอย่างนี้นะฮะ พยายามกดมะม่วงให้ ให้มันเป็นทรงนะครับให้มันเป็นทรงตรงๆขึ้นมา นี่ เรียงให้เต็มเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวอาร์มนะครับจะเรียงมะม่วงนะครับให้เต็มตัวทาร์ตเลยนะฮะจากนั้นเดี๋ยวเรามาทากาเซ่กันนะครับให้ตัวทาร์ตของเราเนี่ยเกิดความเงางามสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ ตอนนี้นะครับทาร์ตมะม่วงของเราก็กลายเป็นรูป กุหลาบแล้วนะครับหน้าตาน่ารับประทานมากเลยจะน่าทานกว่านี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาตัวกาเซ่ปีคอตนะครับ ทาด้านหน้านิดนึงนะครับอันนี้อาร์มไป เอากาเซ่นะครับไปผสมกับน้ำเปล่านะครับแล้วก็นำเข้าไมโครเวฟแป๊บหนึ่งนะครับพอให้ตัวกาเช่นะครับละลายแล้วก็พออุ่นๆแบบนี้นะฮะ เราก็จะ จุ่มเอาแป้งจุ่มนะครับแล้วก็ทาให้ขนมของเราเนี่ยขึ้นเงานะครับมันจะเคลือบ ให้ตัวมะม่วงของเราไม่ดำด้วยนะครับ นี่ ชิ้นมะม่วงก็จะอยู่ทรง อันนี้หาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปเลยนะครับ รสชาติของเขาก็จะออกหวานๆหอมๆนะครับ มีกลิ่นแอปริคอตนะครับ พอเราทาทั่วแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นแป๊บหนึ่งให้ทุกอย่างมันเซ็ตตัวนะครับ เข้าที่ โอเค เอาตรงกลางอีกนิดนึง เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำไปเข้าตู้เย็น แนะนำให้เข้าตู้เย็นประมาณสัก สามสิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้นะครับ ให้ทุกอย่างมันเซ็ตตัวก่อน จากนั้นเดี๋ยวเราแกะออกจากพิมพ์แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเสิร์ฟได้เลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวรอให้ได้ที่ก่อน จากนั้นเดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันนะครับ ตอนนี้นะครับตัว Mango Tart ของเราก็เซ็ตตัวพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ เดี๋ยวอาร์มก็จะถอดออกจากพิมพ์เลยฮะ หาแก้วหรืออะไรก็ได้นะครับ ทรงสูงๆหน่อยที่สามารถดันเขาลงมา จริงๆขอบอะไรพวกนี้ครับ เขาก็จะหดตัวเข้ามาก็จะถอดง่ายอยู่แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะ นำออกจากตัวฐานข้างล่างนะครับ เฮ้ย เอานี้ออกก่อน นี่ จริงๆอาร์มรองกระดาษไขข้างล่างไว้นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะง่ายต่อการเอาออกนั่นเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนู Mango Tart นะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจเมนูอาหารของหวานหรือเครื่องดื่มนะครับ ก็สามารถติดตามกันได้ในรายการใครๆก็เข้าครัวที่ channel ของเราที่ Food Travel ที วี วันนี้อาร์มต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กลับพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย